สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 10 ถึง 16 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารจากทางไกลนะคะ หรือการวางแผน การมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ บางรายก็มีการเดินทางใกล้เดินทางไกลเข้ามาเกี่ยว เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการวางแผนอนาคตนะคะ หรือการเริ่มต้นหยิบจับทำสิ่งใหม่ การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือธุรกิจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ คอยช่วยเหลือ support คุณได้ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่สำหรับใครที่กำลังมองหางาน ถ้ากำลังศึกษาอยู่ก็จะมีคนช่วยติวช่วยสอนคอยสนับสนุนให้ เรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เรื่องของเงินค่าคอมค่าโบนัสต่างๆนะคะ ทั้งรายได้เสริมหรือมาจากธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ มีโอกาสร่ำรวยได้เก็บเงินมากขึ้น เรื่องของสุขภาพนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้มีพลังนะคะ พร้อมทำงานพร้อมลุยเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ จากเพื่อนนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ที่ดูใจกันอยู่ ก็มีโอกาสจิตใจตรงกัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักไปได้ดีนะคะ บางคู่ก็เกี่ยวกับการวางแผนเดินทางท่องเที่ยว หรือมีวันหยุดพักผ่อนร่วมกัน บางคู่ก็อาจจะมีเป้าหมายเรื่องการงานบางอย่างนะคะ ที่ได้ทำร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ